เม็ดทรายนับไม่ถ้วนจำนวนทราย คนทั้งหลายนับไม่ถ้วนในคุณค่า คนจะแกร่งก็เพราะผ่านกาลเวลา คนจะกล้าก็เพราะผ่านความอดทน Nakarin มีดหมอยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การเยี่ยมชมเครื่องรางหรือว่ามีดหมอของหลวงพ่อเดิม แล้วก็ถ้าหากพูดถึงหลวงพ่อเดิมนั้นก็จะเป็นที่ทราบกันในนามของเทพเจ้าแห่งเมืองสี่แควหรือว่าเทพเจ้าแห่งเมืองปากน้ำโพ และที่สำคัญในเมืองปากน้ำโพนั้น ก็ยังเป็นเมืองแห่งพญาบังกร และก็ยังมีทั้งหลากหลายผู้คนหลากหลายเชื้อชาติที่เข้ามาพึ่งพาบุญญาบารมีของหลวงพ่อเดิมในยุคนั้นสมัยนั้น และก็อย่าลืมนะครับท่านไหนต้องการที่จะเข้ามาทักทายกัน หรือว่าต้องการที่จะเข้ามาทำความรู้จักกันให้มากขึ้น ก็อย่าลืมกดเข้ามาได้ที่เบอร์ 0863291496 เบอร์ 0863291496 หรือว่าจะเป็นอีกหนึ่งช่องทางนั่นก็คือเป็น ID Line ของผมเป็นภาษาอังกฤษเพียงท่านพิมพ์คำว่า BIGONE ตามด้วยหมายเลข99 Big 199 เพียงแค่นี้ก็ เข้ามาทักทายกันเข้ามาทำความรู้จักกันทาง ไลน์หรือว่าทางข้อความของผมได้ในทุกๆวันนะครับ ที่ท่านเห็นหน้ากล้องขณะนี้ก็จะเป็นมีดเทพสัตราของครูบาอาจารย์นะครับ เรียกว่าเป็น มีดส่วนหนึ่งที่ผมได้เก็บและก็ได้รวบรวม เอาไว้นะครับ เป็นระยะเวลามาค่อนข้างที่จะยาวนานนะ ที่สำคัญก็ ในทุกคลิปทุกวิดีโอนะครับที่ เอามาทำ ก็ต้องการที่จะให้ ก็เรียกว่าแฟนคลับทุกๆท่านนะครับนะได้เข้ามาเยี่ยมชมนะ หรือว่า เอามาทำการเผยแพร่นะครับนะให้ได้ รับการศึกษานะครับนะ ได้เข้ามา เรียนรู้นะครับนะ ของดีๆของเก่าว่ากันง่ายนะครับนะ เอาละนะครับก่อนอื่นก็วันนี้ผมก็กล่าวนะครับนะยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่การเยี่ยมชมนะครับเครื่องรางของครูบาอาจารย์อย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งนะ ก็ สำหรับ แฟนคลับทุกๆท่านนะครับก็ อย่าลืมครับให้หากเข้ามานะครับนะ เยี่ยมชมนะครับนะเมื่อท่านชมแล้วหากท่านเห็นว่าดูดีแล้วก็มีประโยชน์ต่อ การเข้ามาศึกษาเยี่ยมชมหรือว่าเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆด้วยกันนะ ก็ถ้าเป็นอย่างนั้นอย่าลืมนะครับให้เข้ามาช่วยทำการกดไลค์กดแชร์หรือว่ากดติดตามนะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกันนะ เอาล่ะครับวันนี้จะทำเวลานะครับนะประมาณสัก10กว่านาทีนะ ก็ได้นำเอาเป็นนะครับนะ มีดนะครับนะ ขนาดพกพานะขนาดพกพาด้ามงาฝักไม้นะครับนะเล่มนี้นะจะมาเปิดให้ท่านได้รับชมนะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับแล้วก็ มาชมกันเลยดีกว่านะครับนะเดี๋ยวขออนุญาตหยิบขึ้นมาเลยนะครับนะเป็นอย่างนี้นะ นี่นะครับนะก็ ขออนุญาตวางนะครับ ดินสอนะครับเอาไว้นะ นี่นะครับเป็นมีดสามกษัตริย์นะครับนะเป็นมีดสามกษัตริย์นะ ด้ามงาฝักไม้นะครับนะเฉพาะใบมีดเล่มนี้อยู่ที่5นิ้วนะครับนะ รวมด้ามฝักก็อยู่ที่ ประมาณ 8-9 นิ้วนะที่สำคัญนะครับนะตรง แหมนะครับตรงโคนฝักนี่ก็จะมีรอยจานนะ จะจานคำว่านะโมพุทธายะนะครับนะ เอาไว้นะ มีทั้งสองด้านนะครับนะจานทั้งสองด้านเลยทีเดียวนะ นี่นะก็นะครับนะพยายามจะ แต่มองไม่ค่อยชัดสักเท่าไหร่นะครับนะก็เนื่องจากว่าแสงนะ มีทั้งปลายของฝักนะครับแล้วก็ นี่นะมีทั้ง แหมนี่นะครับนะเป็น นะตรงแหมรัดปลายฝักนะครับก็จะ มีรอยจานนะ นี่ มีทั้งหมด4ด้านด้วยกันนะครับนะ4ด้านนี่นะครับนะตรงนี้จะเห็นชัดหน่อย นะ นี่จะจานไว้ชัดหน่อยนะครับนะ จะ ลงคำว่านะโมพุทธายะเป็นยันพระเจ้าห้าพระองค์นะ นี่นะครับนะจานขนาดใหญ่นี่นะ นะครับก็พยายามจะ ให้ดูให้ตรงกับ แสงนะครับนะก็จะเห็น นี่นะก็จะเห็นความชัดเจนอยู่นี่นะ นะครับเฉพาะใบนะครับเฉพาะใบ5นิ้วนะ เฉพาะใบ5นิ้วรวมด้ามฝักก็ อยู่ที่ 8-9 นิ้วนะครับมีเล่มนี้นะ เอามาให้ท่านได้ดูให้ท่านได้รับชมนะครับนะ เป็นอย่างนี้นะครับนะก็ เป็นมีดสามกษัตริย์นะครับนะ เป็นมีดสามกษัตริย์นี่นะ สามกษัตริย์ก็หมายความว่ามีนาคมีเงินมีทองนะ หากเล่มไหนที่ เป็นมีดสองกษัตริย์ก็จะมีเพียงนาคกับเงินนะ ส่วนเล่มนี้นะครับก็จะ เป็น มีดขนาดพกพาสามกษัตริย์นี่นะ ด้ามก็ งาดิบๆนะครับงาแท้ๆนะงาดิบๆงาแท้ๆนะ ขออนุญาตจะซูมให้ท่านได้เห็นเขาเรียกว่า นะนี่นะครับนะ ก็ ทองเส้นใหญ่มากนะครับทองเส้นใหญ่มากนะ เป็นแหม79นะครับเป็นแหม79นะ นี่นะครับที่สำคัญก็ เมื่อเราดูภายนอกนะครับเสร็จไปแล้วเราก็มาดูในส่วนของภายในนะ ภายในก็ จะเป็นในเรื่องของใบนี่แหละนะครับนะ ใบนะ เป็น มีดเล่มนี้นะครับเป็นศิลปะของช่างแมนนะ ก็นานๆจะได้เจอนะครับนะมีดช่างแมนช่างไข่จะมี รูปทรงจะคล้ายๆกันนะครับนะ เป็นงาน ของช่างแมนนะ กับเป็นการตอกลายน่องสิงนะครับวันนี้ก็ เอามาสลับสับเปลี่ยนให้ท่านได้ชมนะ นะครับส่วนใหญ่ก็ มีดที่ผมได้คัดเลือกมานะครับได้คัดสรรเอาไว้ก็จะเน้นเป็น อาจจะมีมากที่สุดก็จะเป็นช่าง ฉิมกับช่างสอนนะครับนะ เป็นช่าง ที่ ตีมีดแล้วก็ส่งมีดให้กับทางหลวงพ่อเดิมนะ นะครับนะ แต่สำหรับมีดเล่มนี้นะครับก็ นานๆจะได้เจอนะนานๆจะได้เจอนะครับมีดแบบนี้นะ เป็นงานของช่างแมนนะครับนะ ผมจะ รวบรวมเอาไว้นะครับนะก็จะมี หลากหลายช่างนะครับนะเป็นมีดยุคกลางนะ เป็นมีดยุคกลางนะครับนะ มีดยุคกลางก็มีช่างนะครับในยุคนั้นที่หลวงพ่อท่านได้คัดเลือกเอาไว้ก็จะเป็นในเรื่องของช่างแม่ช่าง ฉิมนะครับช่างสอนช่างแมนช่างไข่ ช่างทินช่างถมนะ ในยุคนั้นนะครับก็ จะเป็น ช่างยุคกลางทั้งหมดนะครับนะ ที่ ได้ตีมีดส่งมีดให้กับทางวัดหนองโพเรานะ ก็เนื่องจากว่าเป็นช่างนอกจากมีฝีไม้ลายมือค่อนข้างดีนะที่ยิ่งกว่าก็คือในเรื่องของความซื่อตรงนะครับความซื่อสัตย์นะ ต่อ ทางวัดหนองโพหรือว่าต่อหลวงพ่อเดิมของเรานะครับนะ สันมีดจะหนามากนะครับสันมีดจะหนามากเลยทีเดียวนะ ก็เป็นมีดที่หาชมกันได้ยากนะครับนะส่วนใหญ่มีดที่ผมนำมาทำคลิปก็ จะเน้นเป็นมีดช่างสอนนะครับแล้วก็ช่างฉิมเรานะ นะครับส่วนช่างแม้นช่างไข่ ช่างทินช่างทมนี่ก็จะไม่ค่อย เรียกว่ามีน้อยนะครับนะมีน้อยนะครับนะ เมื่อสักครู่นี้เราดูในส่วนของภายในนะก็ เราดูภายนอกที่เห็นว่าเมื่อสักครู่นี้ก็ว่าเก่าอยู่นะครับแต่ข้างในนั้นก็ เก่ายิ่งกว่านะครับเก่ายิ่งกว่านี่นะ พยายามจะ ให้ดูนะครับนะในส่วนของภายในนะ เมื่อดูแล้วก็อยากให้ดูทั้งหมดนะครับดูทั้งหมดนั่นแหละนะ นะครับนะ นี่เป็นมีดยุคกลางของหลวงพ่อเดิมนะครับเป็นงานของช่างแมนนะ นี่นะ ที่สำคัญนั้นเป็นมีดสามกษัตริย์นะครับนะมีดสามกษัตริย์นะ ก็เป็นแหม79นะครับนะ แหม79ก็นะครับตรง แหมรัดข้างล่างก็เป็นลวดนะครับเป็นลวด7เส้นนะ ที่สำคัญนะครับแหมก็จะสึกไปเยอะนะครับสึกไปเยอะมีดเล่มนี้นะ มีดยุคกลางอย่างที่ผมเคยเรียนไปนะครับนะส่วนผสมของเงินจะสูงนะครับนะความนิ่มนะ อ่อนก็จะ เยอะกว่ามีดยุคปลายนะครับนะ ก็ถ้าเปอร์เซ็นต์ของ นาคเงินทองมากนะครับนะก็จะทำให้สึกหรอได้ง่ายนะก็เนื่องจากว่ามีความ นิ่มนะครับนะแต่ถ้าเป็นมีดยุคปลายนี่ความแข็งแรงจะดีกว่านะ เป็นว่าส่วนผสมของนาคนะครับจะ เปอร์เซ็นต์จะบางลงนิดนึงนะครับแต่สิ่งที่ได้ดีก็คือได้ความแข็งแรงนั่นแหละนะ นะครับนะการสร้าง มีดในแต่ละยุคนะครับท่านก็จะมา พิจารณานะครับในเรื่องของข้อดีข้อเสียนะ เพราะนั้นสิ่งเหล่านี้นะครับต้องเรียกว่า สร้างอย่างไรนะครับจะมีความแข็งแกร่งนะครับจะอยู่ ชั่วลูกชั่วหลานไปได้ นานแสนนานนะครับนะเพราะนั้นมีดยุคปลายจะนอกจากได้รับความงดงามแล้วนะครับนะ ก็จะได้ในเรื่องของความแข็งแรงด้วยนะ ส่วนมีดยุคต้นกับมีดยุคกลางนี่ก็ เปอร์เซ็นต์ของเงินนะครับหรือว่าทองนาคจะ สูงกว่านะครับนะทุกๆยุคนะทุกๆยุคนะครับอันนี้ก็ ความนิ่มความอ่อนจะ ก็ได้เปอร์เซ็นต์สูงนะครับก็เป็นข้อดีอย่างแต่ข้อเสียก็คือความสึกหรอก็ มีการสึกหรอได้ง่ายนะครับก็ต้องเรียนอย่างนั้นนะ นี้เรามาดูในส่วนของกันนะครับนะกันก็ เป็นจุดที่ อีกจุดหนึ่งเรียกว่าสำคัญมากๆนะครับผมก็พยายามจะ ตอกย้ำในส่วนของกันในทุกๆเล่มนะในทุกๆคลิปนั่นแหละนะครับนะ กันนี้นะครับเป็นจุดที่ได้รวบรวมมวลสารนะครับนะสำคัญเช่นเกศาของหลวงพ่อก็ดีหรือจะเป็นในเรื่องของแผ่นตะกรุดก็ดีนะ ก็จะถูกบรรจุนะครับนะเอาไว้ ตรงแกนกลางของมีดนะครับนะเมื่อบรรจุเสร็จปั๊บก็จะปิดด้วยข้างนะ แต่มีด ยุคนี้รุ่นนี้นะครับก็จะครอบด้วยโลหะด้วยนะ ก็เนื่องจากว่าป้องกันในเรื่องของมวลสารที่หลุดร่อนออกมานะ นี่ก็ถือว่านะครับนะ งดงามมากนะครับงดงามมากนะ แม้ไข่ปลาก็จะมีนะครับยังมองเห็นนะครับนะเป็นจุดไข่ปลาอยู่นะ แต่ก็ส่วนใหญ่นะครับก็จะสึกนะ จะสึกหรอไปตามกาลเวลาว่ากันง่ายครับทีนี้เรามาดูในส่วนของด้ามก่อนจบนะครับนะ ด้ามก็เป็นงาดิบๆเป็นงาแท้ๆนะ นะครับไม่ได้เสริมเติมแต่งอะไรทั้งสิ้นนะ เป็น งาเขาเรียกว่า แท้ๆเลยนะครับนะ ก็จะมีรอยแตกรอยลั่นนะครับนะตามกาลเวลานะของงานะครับนะ มายันนี่เลยนะครับนะปลายด้ามนะ มีดเล่มนี้ก็ถือว่าเป็นมีดที่ผ่านร้อนผ่านหนาวมาค่อนข้างเยอะนะครับนะ จากประวัติเจ้าของเดิมมาก็ถือว่า อย่างที่ผมได้เรียนไปนะครับมีดทุกเล่มนั้นก็ล้วนแต่ว่าได้ผ่านการคัดเลือกได้ผ่านการคัดกรองนะ อาจจะประสบการณ์ตรงของผมมาเป็นอย่างดีแล้วล่ะนะครับส่วนท่านจะเห็นเป็นแบบไหนอย่างไรก็อยู่ที่มุมมองของแต่ละท่านนะ เพราะฉะนั้นมีดแต่เล่มเนี่ยผมเองก็จะไม่บอกว่าเก่าอย่างนั้นดีอย่างนู้นนะครับนะสุดยอดอย่างนี้นะ ก็คืออยากให้ท่านผู้ชมเป็นผู้ที่ เขาเรียกมองและก็ตัดสินใจนะครับด้วยตัวของท่านเองดีกว่านะ เอาละครับก็ตั้งแต่ต้นจนถึงเวลาขณะนี้ผมใช้เวลามาทั้งหมดก็อยู่ที่ 13 กับ 45 วินาทีก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับสำหรับท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะ เมื่อท่านชมแล้วอย่าลืมนะครับก็หากเห็นว่าเป็นประโยชน์นะครับนะต่อการเข้ามาศึกษาเยี่ยมชมหรือเป็นประโยชน์ต่อ เพื่อนๆด้วยกันถ้าเป็นอย่างนั้นอย่าลืมนะครับให้เข้ามาช่วยทำการกดไลค์หรือว่ากดแชร์กดติดตามนะ หรือว่าหากท่านไหนที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับเมื่อชมแล้วนะครับหากท่านเห็นว่า มันมีข้อสงสัยตรงไหนนะครับนะหรือตรงไหนมันไม่ใช่นะครับก็ติดตรงไหนให้ถามเข้ามาได้ตรงนั้นนะก็ให้ท่านโทรเข้ามาได้ที่เบอร์ 0863291496 นะเบอร์ 0863291496 นะครับในทุกๆคำถามของท่านนั้น Nakarin มีดหมอมีคำตอบให้กับทุกท่านอย่างแน่นอนนะครับสำหรับวันนี้ ผม Nakarin มีดหมอก็ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีครับ